ค่ะ
<laughs> นี่ครับหนูแต่งเองอันนี้งามบ่คนนะ ที่โต
ค่ะ
เออ
นี่นะคะพี่น้อง
ได้ยังกินข้าว
กะหมูค่ะ
หมู
ใส่
น้ำจิ้มน้ำจิ้มแซ่บน้ำจิ้ม
จะกินหมูอยู่ซื้อเขาอยู่
อ๋อเด็กมันนี่จะไปซื้อเขาเลย
จ้ะนี่อยู่ใกล้เนี่ยจ้ะ
อ๋อ ก็นอนรับกัน
ร้านแม่จะเปิดขายข้าวอาหารตามสั่ง
ร้านใด
นี่ตรงนาย ขึ้นมิลีมาเก้านะแม่
ก็มีมาใส่ไม่เซเว่น
นั่นแหละ
อ๋อ เอาอยู่โรงแรมนั่นเขาบ่ได้เปิดสันติ
โรงแรมไหน
โรงแรมนั่นแหละ
โรงแรมอะไร
ฮะ
โรงแรมไหน
โรงแรมนั่นไหมโรงแรมรูปหมานั่นไหม ที่คนขี่ม้าน่ะนะเซเว่น แม่นบ่ เอ้าจุดบ่ออกอีกหน้าเซเว่นสี่แยกบ้านเฮานี่
อ๋อ ตรงหน้าเยื้องตรงข้ามใช่ไหมคะ
เออ
ตรงข้ามเซเว่นนะนะ
เออได้เลขตัวใดนี่
เปิดอยู่ที่ไรอะ เปิดอยู่นะ
อ๋อได้เลขตัวใดนี่
หนูว่า
เออ
ท่านได้ท่านได้ฝัน
อันนี้ฝันอยู่
จ้ะ
พอมีเกินเกินบ่นี่
ไม่มี
แต่งโตงามแต่ลิปสติกเจ้าก็เป็นสีทองสีทองจะเอาไม่ได้ใส่นะ
เอาสีขัด ตา
สีทาตา พี่น้อง โอ้ย พระนางเอกหมอลำ
โอ้ ดารากันย่างพี่แล้วไม่ใช่ไหม
เป็นดารากันย่างที่แล้วพี่น้อง
ค่ะ
เจ้าคือบ่ฝันจังเทื่อกันเย็น
ตอนนี้ว่าจารย์อันนั้นมันอันเราบ่ได้เลขคือกันนั่นล่ะอันนี้ท่านได้ฝันอีกนี่
แต่ฝันสิได้บอกพ่อพี่น้องเพิ่นงวดที่แล้วเตตันบอก11ออก12เสยเอ้ยออก22เสย
นี่ทำแต่เต้นอีกมัน
โอ้เตตันนับเลข ได้อย่างเดียวล่ะตอนนี้
ใช่
บอกหวยบ่เป็น
อืม
บอกหวยได้นี่เรียบร้อยเลย ไอ้สิว่าให้ฟังเด้อ
ใช่
ต่อไปอะบ่มีคนซอยค่าห้องแต่เฮาแหละเด้แต่เฮาต้องดิ้นรนเองอะเด้อ
มันมีคนหนึ่งเขาโอนมาให้เลยสิเฮ็ดจังไดบัด
ถ้ามีคนเขาโอนมาให้อ้ายก็สิจ่ายให้ เนาะถ้าบ่มีคนโอนมาให้แต่เฮาก็ต้องออกมาดิ้นรน หาเจ้าเข้าใจบ่คำว่าดิ้นรน
มันโอนมาให้เรา
ต้องเข้าใจคำว่าดิ้นรนหา
หนูบ่ได้ถามหนูอิหยังจะจ่ายจะจ่ายโลดเด้อ
โอ้ยเขาข่อยกระจายให้ทุกเดือนนั่นตัว
นั่นล่ะ
เออถ้าเขาบ่โอนมาให้นี่เพิ่นบ่ได้โอนมาให้
เพราะว่า หนูเชื่อหนูบ่ได้ถามนะหนูเชื่อหนูลืม
อืม
อีหลี บ่รับเลยทีเดียว ขี่หมาอีเอาอาการมากล้วยมาเด้กัดกล้วยมาขี่หมาอีลูกกบเด้อ
โอ้ นั่นแหละ
นอน
เจ้าต้องที่นี่เจ้าต้อง จะต้องออกไปหา
ดิ้นรน
ถ่ายวิดีโอนำกันเด้อบัดนี้
จานจะพาหนูไปเฮ็ดบัตรก่อน อย่า
<laughs> บัตรประชาชนแม่นบ่
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวข่อยอีกบ่จักมื้อข่อยก็ว่างละ
โอเคค่ะ
เนาะ
ใช่
ก็อีกบ่จักมื้อก็สิว่างเดี๋ยวสิพาไป
ใช่
ถ่ายวิดีโอร้องพงร้องเพลง เดี๋ยวจะค่อยว่ากันเนาะ
ใช่ ใช่
ถ้าว่าซั่นเฮาคันบ่มีคนซอยแต่เฮาอีหลีแต่เฮาก็ต้องดิ้นแล้วล่ะ
ค่ะอุ้ย อ่ะ
ถึงเวลาแล้วล่ะนี่เฮาอัดวิดีโอไว้นี่เป็นหมันเป็นเหมาะกันเด้
อ่ะ
คุยกันอย่างเป็นหมันเป็นเหมาะเลยเด้
ใช่ จะถ่ายแนวถ่ายแนวอะไร
โอ้ยแต่ว่าที่ถ่ายไปนี่ บ่ได้ อิหยังพอเม็ด <laughs> อ่ะอันนี้
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
กินข้าว ครับผม
เอาดูมากไป
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณพ่อพี่น้องคนนี้
บ๊ายบายขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากๆนะคะ เป็นที่รักของ สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปพี่โอสวยๆ
โอ้ยสวยเหรอ
โอ้ โห โอ้โห น้องตั้นชูสองนิ้วหน่อยลูก
หายยัง
อ่าเอาทาไหมเนี่ย ทาไหมเนี่ย ทาไหมเนี่ย เดี๋ยวตั้นชูสองนิ้วหน่อยลูก โอ้โหหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอ้เท่จังวะ เดี๋ยวตั้นชูสองนิ้วหน่อยลูก
อยู่ตรงนี้ด้วยลูก
จังหันมาดีละ เออ โอ้ยหลานเก๊กตั้งโดนเจ้าก็บ่เก๊กนำหลาน <laughs> โอ้ยโอ้
ลงไป
ไอ้ที่ละ เจ้าอีกท่าหนึ่ง อีกท่าหนึ่ง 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 ท่าเลย
ท่าไหน
จูงมือไตรตั้น ไตรตั้น ไตรตั้น พี่โอจับมือหน่อย พี่โอจับมือหน่อยเร็ว มาติลา พี่โอจับมือหน่อย พี่โอจับมือ พี่โอจับมือก่อน เดินลงมาลูก เดินลงมา ไตรตั้นเดินลงมา จับมือเลย เดินลงมาลูก เดินลงมา เออ เดินลงมา เดินลงมา พี่โออุ้มหน่อย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง โอเค โอ้ย ไป อ่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ